สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดินทางอีกแล้วในเช้าวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะน่าจะลงอีกประมาณสัก 2-3 วันได้นะครับ เพราะว่า มันมีหลายคลิปที่ต้องทำแล้วก็ลงนะครับ วันนี้เราขอพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ รถสภาพรถติดกันบ้างนะครับ เคยพูดไปหลายคลิปนะว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของน้ำมันแล้วเนี่ย ถ้าเรา เจอสภาพการจราจรที่ติดขัดนะครับ สิ่งที่มันจะต้องใช้มากที่สุดก็คือเรื่องของคลัตช์ นะครับ คลัตช์เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบเหยียบเบรกกัน เหยียบเบรกแบบว่าใส่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรก อย่าลืมนะครับว่าคลัตช์มันทำงานอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณใส่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรกอ่ะ คือเครื่องมันพร้อมที่จะ overdrive ไปตลอด นะครับหลายๆคนชอบทำอย่างนี้ ผมกล้าพูดเลยนะ หนึ่งถ้าคุณ ใส่เกียร์ D แล้วเหยียบคลัตช์ นะครับใส่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรกก็พูดผิดใส่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรกไม่ใช่เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรก สิ่งแรกเลยครับหนึ่งคลัตช์ไปก่อนแน่นอน นะครับ จากรถที่เคยจะใช้อย่างเกียร์ออโต้อ่ะอย่างน้อยก็200,000โลอ่ะขั้นต่ำ เกียร์ออโต้200,000โลครับอย่างน้อยขั้นต่ำนะ อย่างกระบะเนี่ยถ้าขับดีๆก็มี200,000เหมือนกัน200,000จนผ้าคลัตช์มันหมดอ่ะ ขับดีๆนะแบบดีๆเลยบางคนก็ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนประมาณแสนกว่าโล แสนกว่าหน่อยๆ ถ้าเกียร์ธรรมดานะ และเกียร์ธรรมดาส่วนใหญ่นะครับเวลาขับรถอ่ะ อย่างเช่นว่าสภาพการจราจรที่ติดขัดบางคนบอกเหยียบคลัตช์ลงไปเลย แช่ทิ้งได้ไหม ก็แล้วแต่คุณนะครับคุณคิดว่าคุณแช่แล้วคุณใส่เกียร์หนึ่งไว้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยู่ดีคุณพลาดอ่ะคุณเผลอปล่อย คลัตช์อ่ะ งานเข้านะครับ เผลอปล่อยคลัตช์อ่ะแล้วรถมันพุ่งออกไปอ่ะแล้วด้านหน้าเหลือระยะ ไม่ถึง1ไม้บรรทัดอ่ะ บอกเลยครับ พุ่งชนตูดแน่นอน นะครับหลายๆคนชอบทำนะบางคนชอบทำจริง แต่บางคนก็ไม่ทำ นะครับ ที่ผมเอามาพูดวันนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหนึ่งผมเจอน้องชายผม อันนั้นก็มือใหม่หัดขับ คิดว่าตัวเองขับรถซิ่ง นะครับ คือประเภทจอดไฟแดงแล้วก็เหยียบคลัตช์แช่ไว้หรือไม่ก็ต่อคิวเข้าซอย ต่อคิวเข้า จะเข้าซองอ่ะหรือเข้าอีกทางนึงต่อคิวเขา ปรากฏว่าตัวเองก็ไปเหยียบคลัตช์แช่ไว้ ผมก็บอกว่ามึงอย่าทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวคลัตช์หมดไว มันก็เชื่อฟังอยู่ครั้งหนึ่งครั้งที่สองสามมา ไม่ไหว นะครับ เพราะว่าการที่ทำแบบนั้นหนึ่งสิ่งหนึ่งที่มันจะเปลี่ยนสิ่งหนึ่งที่มันจะไปคือไฟวินไปก่อน ไฟวินผ้าคลัตช์ไฟวิน จานกดไม่เท่าไหร่นะจานกดผมว่าจานกดมันก็คงไม่สึกหรออะไรมากเหมือนไฟวินเหมือนผ้าคลัตช์ นะครับ เตือนไว้สำหรับมือใหม่นะและอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่จะเตือนอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเอา ขาไว้ตรงแป้นคลัตช์ ขาไว้ตรงแป้นคลัตช์เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าปั๊มคลัตช์มันทำงานอยู่ตลอดเวลา ปั๊มคลัตช์ทำงานตลอดเวลาแล้วคุณก็จะรู้ว่า ข้อที่3ที่มันควรที่มันจะไปอีกตัวหนึ่งก็คือปั๊มคลัตช์ นะครับผมไม่แน่ใจว่า revo มันมีปั๊มคลัตช์บนหรือคลัตช์ล่างเพราะว่าตัวผมเองผมยังไม่เคยถอดตัวชุดเกียร์มาดู แล้วก็ไม่ทราบว่ามันจะมีปั๊มทั้งหมดกี่ชุดนะครับ น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นเฉพาะมีปั๊มบนอยู่ชุดเดียวนะครับปั๊มคลัตช์น่าจะมีชุดเดียว ใครที่มีความรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ เพราะว่าเวลาเรา service ทีนึงอ่ะ มันไม่ได้ service แค่นั้นไงมันไม่ได้ service แค่ว่าผ้าคลัตช์ถ้ากรณีที่ปั๊มมันเสียด้วยนะ มันไม่ใช่ service แค่ผ้าคลัตช์เปลี่ยนผ้าคลัตช์แล้วก็คือจบต้องมาดูว่าไฟวินสึกหรอแค่ไหนเหลือเท่าไหร่ นะครับ จานกดถ้าบางคนแบบชอบสายซิ่ง เน้น2ชั้น ช่วยได้แต่ถ้าคนเดิมๆนี่ก็เป็นแบบตามโรงงานเลยผ้าคลัตช์แบบไอ้ไฟวินไอ้อะไรนะจานกดแบบโรงงานไฟวินก็ไฟวินเดิมได้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไฟวินเดิมกันทั้งนั้นอ่ะ ไม่ค่อยเปลี่ยนไฟวินซิ่งหรอกเพราะว่าผมไม่เคยเห็น แล้วมีเรื่องอะไรอีกอ่ะ จอดติดไฟแดงก็อย่าพยายามแบบ ใส่เกียร์หนึ่งรอแล้วเหยียบคลัตช์นะมันเผลอได้นะครับ หลายคนเผลอเหมือนกันนะ เผลอโอ้โหเผลอก็หลายคนมากนะบางคนอ่ะเผลอแบบเผลอเลยอ่ะเอาง่ายๆ นะครับในระหว่างถ่ายคลิปก็อยู่ในสี่แยกไฟแดงพอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรในรถยนต์นะครับก็ขอติดตามชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และสวัสดีครับ